เอโยซาสวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA EXCITER หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบสองจดยี่สิบสาม นะครับลูกค้า คันนี้คือสวยๆเลยนะฮะ ชุดสีเดิมจากโรงงานเป็นสีดำด้านตัดสีบรอนซ์เงินนะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ นะครับผมท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผม คันนี้คือรถสวยสภาพดีอัตราเร่งดีมากๆเลยนะครับ ดอกยางด้านหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะ ใครที่กำลังหารถขับขี่นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้คือเหมาะมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเอาไปทำงานวิ่งงานนะครับผมคือเหมาะสมสุดๆไปเลยนะฮะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้านะร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะรถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับผมเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อย เจ้าคันนี้นะครับผมได้กุญแจมาถึง สอง ดอกเลยนะฮะเลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ หมื่นหกพัน โลนะครับลูกค้านะเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะครับผมสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลเครื่องนิ่งๆเลยนะฮะอัตราเร่งดีพอสมควรนะบิดติดมือสุดๆไปเลยนะฮะคันนี้ระบบไฟติดครบนะร้านเช็คให้หมดแล้วนะครับผมรถพร้อมขับขี่เลย เจ้าคันนี้นะครับสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลยครับคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ